ไม่ต้องต้มไม่อบไม่ตาก เราจะทอดสดๆเลยค่ะ ให้นำหมูไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ใครจะใช้เป็นหม้อทอดหรือกระทะทอดก็ได้ แล้วแต่สะดวก ใส่น้ำมันลงไป อย่าเพิ่งเปิดแก๊สนะคะ ให้วางหมูบนตะแกรง ใครมีตะแกรงรองทอดให้ใช้ตะแกรง นัดไม่มีก็จะใช้เป็นกระชอนแทนค่ะ แล้วให้เปิดแก๊ส ให้ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อน อย่าลืมปิดฝาด้วยนะคะ ป้องกันน้ำมันแตกกระเด็น การทอดรอบแรกจะเป็นการไล่ความชื้น พอเสียงน้ำมันแตกกระเด็นน้อยลงแล้วก็ให้กลับหมูอีกด้าน นัดจะไม่จับเวลาเลยนะคะ แล้วให้ดูหนังหมูเริ่มมีความนิ่มๆให้ตักขึ้นได้เลย ให้ใช้ช้อนส้อมหรือมีดปลายแหลมจิ้มหนังหมูให้ทั่วๆ อย่าปล่อยให้หมูเย็นนะคะ เพราะหนังหมูจะเริ่มเหนียวแล้วก็จิ้มยาก เสร็จแล้วให้แล่ขนาดตามต้องการ ไม่ต้องอบไม่ต้องตากให้เสียเวลา ให้ใช้กระดาษทิชชู่ซับๆให้แห้งมากที่สุด แล้วโรยเกลือให้ทั่วๆ โรยบางๆก็พอค่ะ แค่พอให้หมูมีรสชาติ ลูบเกลือให้ทั่วๆจนเกลือละลาย เสร็จแล้วให้ลงทอดรอบที่2ได้เลย อย่าเพิ่งเปิดแก๊สเหมือนเดิมค่ะ ปิดฝาเปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนเหมือนเดิม เราจะค่อยๆทอดหมูไปนะคะ ขั้นตอนนี้ทำงานอื่นๆรอได้เลย นานๆก็เดินมาดูแล้วก็กลับหมูไปมา พอหมูสุกเหลืองได้ที่แล้วให้ตักขึ้นอย่าทอดต่อ เพราะหนังหมูจะไม่ฟูกรอบไปกว่านี้แล้วค่ะ เสร็จแล้วพักหมูให้เย็น ใครจะทานเลยก็ได้ ใครอยากให้หนังฟูสวยกรอบมากกว่านี้ ให้นำมาทอดรอบที่3 รอบนี้เปิดแก๊สใช้ไฟแรง วอร์มน้ำมันให้ร้อนจัด เราจะทอดแค่ส่วนหนังหมูก็พอนะคะ ให้ทอดจนฟูกรอบเหลืองถูกใจแล้วปิดแก๊สได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้หมูกรอบที่ทำง่ายๆ ไม่ต้องต้มไม่อบไม่ตาก ที่มีความกรอบนอกนุ่มด้านในอร่อยได้เหมือนกันค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมลองไปทำทานกันดูนะคะ การทำหมูกรอบไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนมันต้องใช้เวลา ถ้าทำทีละเยอะๆก็คุ้มค่าแก๊สค่ารออยู่ค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดเม้นต์กดแชร์บอกต่อวิธีทำให้เพื่อนๆเราด้วยนะคะ